กราบลายังไงกันบ้าง
อ๋อ ความจริงความจริงพวกเรา ตอนที่อาจารย์ไม่สบายนะฮะเราเราเราไปเยี่ยมบ่อย พูดตรงๆในใจพวกเราทุกคนกราบลาท่านแต่ตอนนั้นแล้ว เพราะว่าอาการท่าน นับวันก็ ลงลงแล้วมันเป็นสัจธรรมนะต้องยอมรับก็ กราบลากันกราบลากัน
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ท่านเองได้มีสั่งเสียอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับ
ท่านสั่งตลอด เออท่านสั่งตลอด
ทำนู่น
ตั้งแต่ตั้งแต่เจอท่านมาท่านสั่งตลอด สอนตลอด สอนให้พวกเราทำ ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเฮ้ยมึงทำดีๆกับวงการนะ อย่า มักง่าย นี่คือสิ่งที่อาจารย์รักและห่วงใยพวกเราตลอดครับ
เห็นบอกว่าพี่อ๊อฟอยู่จนวินาทีสุดท้ายเลยท่านจากมา
อยู่หลายคนนะหลายคนครับว่า เอ่อ จิตสุดท้ายของการที่ ตามความเชื่อของพุทธศาสนาคือ ในวาระสุดท้ายที่จิต จะออกจากร่างเป็นเวลาที่สำคัญที่สุด เราพวกเราทุกคนก็ช่วยกันสวด สวดมนต์ส่งอาจารย์แค่นั้นเองครับแล้วก็ได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ก็คิดว่า สว่างสว่างไสวหนทางที่ไปนะใสสะอาดสวยงามครับ
หลายคนยังจะชื่นชมหม่อมค่ะว่าในการจากไปของท่านก็ยังเป็นครูจนณวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ
ใน six character
ของหม่อมน้อย
ตลอดชีวิตพวกเราแหละไม่ใช่ตลอดชีวิตท่าน เป็นครูตลอดชีวิตของทุกคน
วัน
ที่ได้เรียน
วันนี้ท่านไปแล้ว คำสอนท่านยังอยู่นะ คำสอนท่านยังอยู่แล้วก็ ปฏิบัติกัน ต้องปฏิบัติ ตลอดเพราะว่า อย่ามักง่ายนี่วันไหนที่คุณว่าง่าย ถึงแม้ว่า อาจารย์จะจากเราไปสิบปียี่สิบปี พวกเราทุกคนก็ ต้องไม่มักง่ายตามความสอนเพราะอาจารย์สอนว่า ตลอดชีวิต ก็คืออยากให้ให้ทำดีอะนะครับ
ทำให้ดีที่สุดเพราะว่านอกจากคำสอนแล้วก็จะเป็นตัวอย่างการทำงาน หม่อมเป็นคนทุ่มเทการทำงานแล้วก็มีพลังในการทำงาน อย่างสูงมากๆซึ่งตรงนี้แหละค่ะการกระทำของหม่อมเป็นคำสอนด้วยนอกจากคำพูดที่หม่อมพยายามสอนทุกอย่าง
พี่นกเองแจ้งเกิดจากท่านด้วยจากหนังเรื่องแรก
เรื่องแรกเลยครับพี่นกค่ะนางเอกเรื่องแรก
ย้อนกลับไปวันที่ได้ทำงานกับท่านครั้งแรกพี่นกมีความกังวลมีความ
ตอนนั้นเออจริงๆแล้วก็ไม่มีความกังวลอะไรอะค่ะมันเหมือนแบบเราก็ใหม่ แล้วก็หม่อมเองก็ ทำหนังเรื่องแรก ต่างคนต่างเด็กอะนกว่านะคะมันก็มันก็สนุกที่จะที่จะทำอะไรร่วมกันสนุกที่จะเจออะไรสนุกที่จะเผชิญกับปัญหาอะไรเงี้ยเพราะว่านั่นคือประสบการณ์ที่ดีมากๆจนถึงวันนี้แล้วก็คืออย่างที่พี่อ๊อฟกับที่พี่ชูบอกก็คือหม่อมได้ทิ้งทุกอย่างไว้ไว้ให้กับวงการ ทิ้งลูกศิษย์ทุกคนทิ้งคำสอนทุกอย่างไว้เรามีหน้าที่ที่จะทำต่อเพราะฉะนั้นคือความซื่อสัตย์ของเรานี่แหละที่จะที่จะตอบแทนท่านว่าเฮ้ย คุณจะทำยังไงต่อไปคุณจะรักษาสิ่งดีๆที่หม่อมสอนไว้ยังไงต่อไปเพราะอย่างนั้น หม่อมเห็นเราอยู่แล้วนกเชื่อว่าหม่อมเห็นเราจากข้างบนแน่ๆว่าคุณจะเป็นยังไงต่อไปอะค่ะเพราะฉะนั้นนกนกเชื่อตรงนี้ว่าหม่อมได้ทิ้งทุกอย่างไว้ให้ให้กับวงการ
คำสอนอะไรที่ท่านสอนเราเราจำขึ้นใจประโยคไหนท่าน
คำแรกๆเลยก็คือศรัทธาค่ะศรัทธาในการทำงาน ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพสิ่งที่เราทำเคารพอาชีพ นั่นนั่นคือสิ่งที่หม่อมหม่อมพูดตั้งแต่แรกเลยว่าคุณมีศรัทธาหรือเปล่าถ้ามีฉันจะสอนถ้ามี คุณก็เป็นนักแสดงได้เป็นนักแสดงที่ดีได้
ถือว่าท่านได้บ่มเพาะพี่นกมาจนเป็นนกสินจัยทุกวันนี้
แน่นอนแน่นอน
อย่างพี่ก้องครับ
พี่ก้องครับ
กับบทบาทล่าสุดที่หม่อมเขาไว้ใจเราทั้งสองภาคศรีอยุธยา
ค่ะจริงๆอันนั้นก็เป็น ภาพเอ่อภาพยนตร์ซีรีส์นะฮะที่ได้เล่นกับหม่อมแล้วก็ เป็นเรื่องที่ยาวที่สุดสี่ปีที่ถ่ายทำแล้วก็หม่อมได้ปรับ character ปรับทุกสิ่งอย่างการแสดงของพี่นะคะ พี่ก็รู้สึก คิดถึงทุกครั้งสำหรับการที่ได้ร่วมงานกับหม่อมในศรีอยุธยานะคะ เอ่อซึ่งก็เป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตนะเนาะ ซึ่งครูก็แนะนำให้เราทุกอย่างในสิ่งที่ดีที่สุดให้เราเราก็ได้ทำอะไรที่พยายามทำที่ให้ดีให้ครูได้มีความสุขที่สุดนะคะ ก็ถือว่า ครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งสำคัญมากๆเหมือนกันใน ชีวิตของพวกเราซึ่งเป็นศิษย์ของหม่อมนะคะ แล้วก็ที่หม่อมห่วงสุดท้ายก็คือห่วงเรื่อง ล่าสุดที่ทำก็คือมายาพิศวง หม่อมพี่ไปหาหม่อมก็หม่อมก็ฝากเรื่องเกี่ยวกับงานกาล่า ที่ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะพี่เนาะหม่อมก็ห่วงแล้วก็ อยู่จนสุดท้ายก็พี่อ๊อฟก็ยังพี่แดงก็ยังบอกว่าหนังเข้าแล้วนะ บอกยังต้องหนังดีนะหนังเข้าแล้วคนที่ชมนะอะไรอย่างเงี้ย หม่อมก็มีความสุขนะพี่อ๊อฟเนาะ
แสดงว่าวันวันกาล่าจริงๆหลังจากเสร็จงานพี่ก้องก็เข้าไปหาหม่อมใช่ไหมครับ
ทุกคนอยู่อยู่ทุกอยู่ได้
ถ่ายทอดดูถ่ายทอด
วันรุ่งขึ้นก็
ก็เข้าไปหาทุกคน วันนั้นไม่ทัน
เรียกว่าคือหม่อมก็หมดห่วงทุกอย่างที่
ใช่ค่ะ ดูเหมือนแกรอวันตรงนั้นว่าแกได้ปลดล็อก เพราะตอนเช้า เอ่อครูเล็กภัทรวดีก็ได้ วิดีโอคอลเข้าไปแล้วก็บอกแกว่าเออเนี่ย เหมือนครูเล็กชื่นชมชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยว่าดีอะไรอย่างเงี้ย แกก็ยิ่งแบบรู้สึกดีแล้วก็อยากจะโต้ตอบมาก ตอนนั้นแกก็เหมือนโต้ตอบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแกสบายใจ เพราะคนระดับครูอย่างครูเล็กภัทรวดีนะคะ ส่งข่าวมาเนี่ยค่ะ แล้วพวกเราก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เออมันมันจบด้วยสวยมันดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็บอกว่าเหมือนท่านท่านอยู่รอวันที่หนังได้เข้าฉาย
คือเป็นผลงานทิ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนแกเฮือกเฮือกเหมือนหายใจลำบากแต่ก็พยายามที่จะอยู่เพื่อที่จะรับรู้ว่ามันสิ้นสุดแล้วนะ เพราะมันเป็นวันที่หนังฉายวันแรก เหมือนแกไปอย่างสบายใจจริงๆ
ฉายครบทุกรอบด้วย
ตอน เอ่อตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มยี่สิบครับ ของวันที่
สี่
สิบห้า
สิบห้าก็ก็หมดห่วงทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นต้นแบบในการทำงานให้กับพี่อ๊อฟยังไงบ้างคะในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์
ก็หลายอย่างฮะ เรื่องของความตั้งใจทำงานมีอยู่แล้ว แล้วก็วิธี contact แต่ละคนก็ในการที่เราจะ contact นักแสดงแต่ละคนหม่อมน้อยเป็นตัวอย่างของการสอนไปด่าไป เพราะว่าพวกเราทุกคนโดนด่าหมดเวลาที่ที่ที่อาจารย์สอน แต่คำด่ามันจะเป็นคำสอนที่เข้าไปในหัว คนบางคนธรรมดาไม่รู้เรื่อง ต้องด่าก็มี เพราะฉะนั้นมันมีอาจารย์สอนให้ให้ให้เราเรียนรู้ เออ คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน วิธีการสอนแต่ของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
คือคืออาน้อยจะเหมือนแบบให้เราไปหา ไม่ใช่แบบเรียนจบคลาสแล้วก็จบกันไปไม่ใช่ ก็คือเข้าไปหาแล้วแกก็จะตักเตือนแล้วก็
ให้วิชา
ให้วิชาแล้วก็บอกว่าเออมันควรจะต้องอยู่ยังไง ตอนนี้สภาวะการของเอ่อ
วงการปัจจุบัน
โทรทัศน์วงการภาพยนตร์อะไรมามันเปลี่ยนมาก แกตอนที่แกเจ็บหนักๆแกยังพูดอยู่เลยว่า เออเนี่ยต้องปรับตัวนะแดงอะไรอย่างเงี้ยต้องทำงานให้มันแบบคิดให้เยอะขึ้น แกก็ยังห่วงอยู่อะค่ะ นี่หน้าที่ของเราอะหน้าที่ด้วยตัวเราเนี่ยในฐานะศิษย์ที่ได้รับความรู้มากมายจากจากท่านนะนะคะ ก็มีหน้าที่จะต้องส่งต่ออันนี้คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่มาก ที่จะต้องส่งต่อให้กับนักแสดงรุ่นใหม่ ๆ เพราะเป็นคำสอนที่อมตะเป็นเป็นเรื่องที่แบบทุกคนทุกคนสามารถที่จะรับรับได้ แล้วก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพต่อไปได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ฝากหนังที่น้